สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
เอตัง
เอตัง
อาวสถัง
อาวสถัง
สัปริวารัง
สัปริวารัง
จาตุทิทัสจาตุทิสัสสะ
จาตุพิสัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคนาตาอาคตานาคะ
อาคตานาคะ
ตัสสะ
ตัสสะ
อาวสะ
อาวสะ
ทัฏฐายะ
ทัฏฐายะ
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อายัง
จาตุทิสสะ
จาตุทิสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคตา
อาคตา
นาคตัสสะ
นาคตัสสะ
อาวสะ
อาวสะ
ทัฏฐายะ
ทัฏฐายะ
อาวสถะ
อาวสถะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กุฏิสงฆ์
กุฏิสงฆ์
พร้อมกับบริวารเหล่านี้
พร้อมกับบริวารเหล่านี้
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธศาสนา
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เป็นที่อยู่อาศัย
เป็นที่อยู่อาศัย
ของพระภิกษุสงฆ์
ของพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ทั้งที่มาแล้ว
ทั้งที่มาแล้ว
และยังไม่ได้มา
และยังไม่ได้มา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายกุฏิ
แห่งการถวายกุฏิ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เป็นที่อาศัย
เป็นที่อาศัย
ของพระภิกษุสงฆ์
ของพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ทั้งที่มาแล้ว
ทั้งที่มาแล้ว
และยังไม่ได้มา
และยังไม่ได้มา
และยังไม่ได้มานี้
และยังไม่ได้มานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ด้วย
ด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ถวาย ชยันโตโพ
ธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานลพันตเตปทักขิเน
หลวงปู่ให้พรที่เขาให้พรแล้วหลวงปู่เอาน้ำมนต์เลยก็ได้สักน้อยเนาะเป็นสิริมงคล
เราพรก่อน
ฮะ
เอาอันนั้นได้บ่
อันไหน
ที่ตั้ง
สีตั้ง หลวงปู่เคยสวดแล้วขันยัสมิงประเทศที่ไหน
สีตังอุณหังปฏิหันตินะ
หังนะสีตั้ง
สวดรุ่นเรื่อง
บ่ต้องสวดก็ได้หลวงพ่อเอาบทง่ายๆแล้วให้พรธรรมดา
เอาง่ายๆนะ
ธรรมดาบทที่หลวงพ่อให้
อ่ะเรา
แล้วก็ให้พรน้ำมนต์น้ำแดง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราก่อน
ว่าเหตุจะเป็นยังไง
ตั้งใจรับพรเพื่อความสุขความเจริญแก่พวกท่านทั้งหลายยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโตปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันรายโยสุขีติกายโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุน้ำมนต์หลวงปู่น้ำมนต์นะหลวงปู่อธิษฐานแล้วเลยน้ำมนต์สิบเลยหลวงปู่
เอาตะบุเอาตรงนี้แหละ
อันนั้นเราก็ต้องยกเอาว่างว่างนั่นแหละ
วิต้องยกเลยทำไม
ต้องเลยนะนั่นนะโคตรอยู่นั่นเลยอ่ะ เสียโทษหลวงปู่นะ อ่ะ Jayanto
bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ ปีใหม่เลย เอามา ปีใหม่แล้ว เดี๋ยวเขาจะได้ถ่ายรูปร่วมกัน เดี๋ยวก่อน น้ำมนต์นะ จะได้ถ่ายรูปร่วมกันคณะสงฆ์นะ
ตีไหม เดี๋ยวตีให้
อยากโดนตำ อยากโดนตำ
สวดมนต์
เอาเราถอยก่อนนิดนึง ถอยนิดนึง เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้พระหมู่คณะสงฆ์ก่อนเนาะ ถอย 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 ถอยจากกลางเลย ถอยออกมา ถอยออกมา พวกเราถอยออกมา
ตำเปล่า
ไปให้เขา
โอ้ย ท่อให้อยู่ สัญญาณ เดี๋ยวให้เสร็จก่อน เดี๋ยวให้มุดเข้าไป เสร็จก็มุดเข้าไป
บนรวมงานเนาะแล้วไอ้
ซ้ายมือไม่เจอพระอาจารย์เลย พวกเขาทำความสะอาดเอาเด้อ ดูแลเอาเด้อ จะได้เดิน ลงเข้าไป เอาเข้าไป ถ่ายรูป ถ่ายรูป เร็ว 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 เร็ว